สวัสดีครับ ผมแจ็คนิสสันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่นิสสัน Ch.Erawan นะครับผมมาพบกันอีกครั้งครับ กับโปรโมชั่นดีๆครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนาวาร่านะครับ Single Cab นะครับ รุ่น SL นะครับ ราคา 575,000 บาทนะครับผมกับเจ้าตัวนี้มีโปรอะไรบ้าง วันนี้แจ็คขอนำเสนอโปรโมชั่นดีๆ กับชาวเกษตรกรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชปลูกผักทำไร่หรือว่าจะเลี้ยงสัตว์นะฮะได้หมดเลยนะครับผมเพียงแค่เป็นชาวเกษตรกรนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆ และเจ้านิสสันตอนเดียว Single Cab รุ่นนี้นะครับผมถ้าทางคุณลูกค้านะฮะจัดสัญญาผ่านนะครับผม รับรถเลยนะฮะจัดสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ กับชาวเกษตรกรนะฮะจัดสัญญาผ่านรับรถได้เลยผ่อนอยู่ที่ 8,647 บาทนะครับผมแล้วส่วนต่างเงินดาวน์ต่างๆ ที่ต้องนำมาใช้นะครับผมไม่ต้องนำมานะฮะเก็บไว้ลงทุนต่อนะครับผมกับพืชไร่หรือจะลงทุนในการเลี้ยงสัตว์ต่อนะครับ โปรโมชั่นดีๆแจ็คขอฝากนะครับกับนิสสัน Ch.Erawan แล้วก็นิสสันนาวาร่าตอนเดียว Single Cab รุ่นนี้นะครับผมราคาเพียง 575,000 บาทนะครับ จัดสัญญาผ่านรับรถเลยนะครับ และเดี๋ยวมีออปชันตัวไหนบ้างกับชาวเกษตรรุ่นอื่นๆ หรือมีตัวกระบะรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวผมนำมาเสนอนะครับผม สวัสดีมากครับ